อ่ะ เรามาลุยกันในสมบัติข้อที่สามของเจ้าการกระจายสัมบูรณ์ทีนี้สมบัติข้อนี้พี่ต้องบอกว่าทีเด็ดมากๆเพราะว่าเริ่มมานะ สมบัติข้อสามเนี่ย มันจะใช้ในกรณีที่โจทย์นะต้องให้ x bar มาผิด คือในโจทย์ในโจทย์นะย้ำนะในตัวโจทย์นะจะต้องมีคำว่าให้ x bar มาผิดทีนี้ที่มันเด็ดเพราะว่ามันออกแพทหนึ่งปีหกสี่ซึ่งเป็นสสวทเป็นคนออกทีนี้มาดูกัน ซึ่งสูตรที่ว่านี้ มันชื่อว่า เอส ดี ที่ถูกยกกำลังสอง เท่ากับ เอส ดี ที่ผิดกำลังสอง ลบ x bar ที่ถูกลบ x bar ที่ผิดแล้วก็กำลังสองน้องอาจจะว่ามันจำยากแต่พี่ก็แนะนำว่าจำดีกว่าเพราะว่าพี่เคยพิสูจน์อยู่ประมาณราวๆเกือบสิบบรรทัดเกือบสิบบรรทัดได้แต่พี่เลยอ่ะงั้นจำดีกว่าแต่แค่รู้ว่าใช้ตอนไหนใช้ตอนที่ในโจทย์ให้ x bar มาผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะขอสอนข้อนี้ผ่าน ข้อสอบปีหกสี่เลยที่เป็นสสวทแสดงว่ามีโอกาสเจอใน A level เนาะเพราะว่าสสวทก็เป็นคนออกเหมือนกันอ่ะดูนะ ข้อสามเขาบอกว่าให้ xi แทนคะแนนของนักเรียนคนที่ i แล้วก็ i เป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยจนถึงสี่สิบหก ครูคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิต แสดงว่าครูเนี่ยหาเจ้า x bar เนี่ยได้ห้าสิบห้า จากนั้นจึงคำนวณซิกมา x ลบห้าสิบห้ายกกำลังสอง จากนั้นจึงคำนวณก้อนนี้แล้วจึงนำมาอ๋อเขาเอาก้อนนี้ มาคำนวณหาความแปรปรวนซึ่งความแปรปรวนเราย่อเป็น เอส ดี กำลังสองเนาะได้สามสิบ แสดงว่าเขาพอได้ x bar และเอา x bar ไปคำนวณก้อนนี้และเอาข้อมูลจากก้อนนี้มาคำนวณความแปรปรวน ต่อมาครูพบว่าค่าเฉลี่ยเดิม ไม่ถูกต้อง แสดงว่า x bar อันแรก มันผิดอย่างเงี้ยใช้ได้เพราะให้ x bar มาผิด แสดงว่าถ้าน้องเนี่ย เอา x bar ที่ผิด ไปคำนวณหาความแปรปรวนน่ะ น้องรู้ไหมว่าความแปรปรวนก็ต้องทำไมด้วย เขาก็ต้องผิดด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าในสูตรความแปรปรวนน่ะ ที่เราอ๋อมันก็จะเป็นซิกมา x ลบ x bar กำลังสองส่วน n ถูกต้องไหมครับ แสดงว่าในสูตรความแปรปรวนเนี่ยมันจะมีเจ้า x bar เอามาคำนวณด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเจ้า x bar ผิดความแปรปรวนก็ต้องทำไมก็ต้องผิดด้วยเนี่ยเห็นไหมคนนี้คือ x bar อันเดียวกัน สรุปก็คือโจทย์อะ ให้ x bar ตัวที่ผิดมา แล้วก็ให้ความแปรปรวนตัวที่ผิดมา เขาถามต่อ เขาบอกว่าต่อมาครูพบค่าเฉลี่ยเดิมไม่พบว่าค่าเฉลี่ยเดิมไม่ถูกต้องเนื่องจากการหารที่ผิดพลาดอ๋อเขาหารที่ผิดพลาดเนาะโดยค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องอ๋อเขาให้ x bar ตัวที่ถูกมาด้วย เขาบอกว่า x bar ตัวที่ถูกอ่ะ มันเป็นหกสิบ เขาก็เลยถามว่าความแปรปรวนที่ถูกเท่ากับเท่าไหร่หา เอส ดี ที่ถูกยกกำลังสองเพราะฉะนั้นน้องซัดสูตรที่สามได้เลย น้องซัดสูตรนี้เลยเพราะโจทย์ให้ x bar มาผิดในโจทย์เห็นไหมในโจทย์มี x bar ผิดเริ่มมานะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เอส ดี ที่ถูกกำลังสอง มันจะเท่ากับ เอส ดี ที่ผิดกำลังสอง แล้วก็ลบ x bar ที่ถูกลบ x bar ที่ผิด แล้วก็กำลังสอง ซึ่งเขาถามไอความแปรปรวนที่ถูก น้องก็แทนเจ้าความแปรปรวนที่ผิดซึ่งเป็นสามสิบเพราะฉะนั้นความแปรปรวนที่ถูกมันจะเท่ากับสามสิบลบกับ x bar ที่ถูกคือหกสิบ x bar ที่ผิดคือห้าสิบห้าน้องจะได้หกสิบลบห้าสิบห้า แล้วก็ไปกำลังสอง ซึ่งหกสิบลบห้าสิบห้าเนี่ยมันจะได้ห้าน้องจะได้สามสิบลบกับห้ากำลังสองซึ่งห้ากำลังสองมันจะเป็นยี่สิบห้า แสดงว่าความแปรปรวนที่ถูกอ่ะ มันจะได้สามสิบลบกับยี่สิบห้ามันก็เลยตอบใครนั่นเองคุณน้องตอบห้าข้อนี้เติมคำ เก้าคะแนน จบตอบห้า อ่ะฝากส่วนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยพี่ว่าถ้าเขาออกมันจะช่วยเราได้เยอะ โอเคไว้เจอกันในสมบัติข้อถัดไป